สวัสดีค่ะนะคะกะเพราหมู กะเพราหมูแบบง่ายๆ <laughs> นะคะ วันนี้ฝันจะมาทักทายเพื่อนๆไม่เกิน นิดหน่อยนะคะเพื่อให้หายคิดถึง อาหารเช้า กะเพรากล่อง กะเพรากล่องนะคะเพื่อนๆคิดถึงกันบ้างไหมคะคิดถึงกันบ้างไหมทานมาแล้วหมดหนึ่งกล่องนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่หนึ่งกล่อง มื้อเช้ามื้อง่ายๆของฝันเอง หวังว่าเพื่อนๆคงยังไม่ลืมสาวสุพรรณคนนี้นะคะ ก็มาเป็นกำลังใจให้กันเด้อนะคะ กะเพราหมู กะเพราหมูค่ะกะเพราหมูนะคะวันนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆให้หายคิดถึงนะคะ ให้หายคิดถึงกัน หายคิดถึงหายคิดถึงค่ะนะคะ วันนี้วันที่ ไม่ได้เจอกันนานมากเลย ฝันก็เลยมาทักทายกันหน่อยนะคะ ไม่ได้แต่งหน้าเลย น่าจะจืดไปไหมคะเนี่ย จะอยู่เพื่อฉัน เดี๋ยวคงจะแตกตาย นี่ เดี๋ยวจะแต่งหน้านะคะ <laughs> โอเคแค่นี้จบแล้วเห็นปะ แต่งหน้ารายการไลฟ์สดด้วยนะ ไลฟ์สดเลยแต่งหน้า <laughs> เพราะลิปสติกไม่มีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะขวัญก็มาทักทายนะคะพี่ปุษดี <laughs> น้องแอบขึ้นนะคะพี่ปุษดีคะ แอบขึ้นเพราะว่าไม่มีอะไรจะทำคลิปหนูก็ร้องก็เลยแอบขึ้น แอบขึ้นนิดหน่อย สวัสดีนะคะพี่บุษดีสวัสดีนะคะ น้องแอบขึ้นน้องแอบขึ้นค่ะ แอบขึ้นไม่นานเดี๋ยวประมาณสัก เนี่ย มื้อเช้าของหนู กล่องเนี้ย25 บาทแถวเนี้ย ก็แบบว่ากินแบบง่ายๆพี่บุษดีแล้วหนูเดี๋ยวหนูก็จะตัดลงไปคลิปเลยแล้วก็วันนี้มื้อเช้าของสาวสุพรรณแฟมิลี่ข้าวไข่ดาวหมูสับนะคะกล่องละ25 บาทแล้วตอนเนี้ย ก็มานำเสนอสินค้าตัวใหม่ของโปรไก่ย่าง5ดาวจะมีสินค้าตัวใหม่ลง เร็วๆนี้ไก่ทรงเครื่องในราคาตัวละ129 บาท129 บาทจ๊อก็ยังอยู่คงเดิม20 บาท แต่ รสต้นตำรับก็จะปรับเป็น160 บาทพริกไทยดำก็165แถมโค้ก1ขวดนี่คือรายการที่ฝันจะมาแจ้งเพื่อนๆให้รู้ว่าตอนนี้โปรนะคะเนี่ยหน้าไม่ได้แต่งเลยพี่บูจ้า พี่บูเย็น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  ไม่ได้แต่งหน้าเลยเนาะตายหน้าตาดูไม่ตื่นเลยอ่ะ ไม่ได้แต่งหน้า พี่บูค่ะหัวใจพลังบวกหัวใจพลังบวกขอบคุณนะคะพี่บูนะคะ ขอบคุณมาก พอดีน้อง <laughs> ไม่เจอกันนาน <laughs> ลงไม่นานค่ะลงไม่นานเพราะว่าจะขึ้นไม่นานหรอกพี่บูคะเพราะช่วงนี้น้องไม่ค่อยได้ไปหาพี่บูนะ แต่ว่าแอบไปจอดแต่ว่าไม่มีเวลาเข้าไปทักบอกตรงๆว่าทักแล้วมันต้องอยู่ยาวเพราะช่วงนี้ขายของยุ่งด้วยขายของยุ่งมากเลยก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ เลยมาโชว์หน้าสักนิดนึงให้หายคิดถึงกันนะคะ แต่งก็สวยอยู่แล้วแต่งก็สวยแล้วนะคะ ยังไม่ได้แต่งเลยอ่ะพี่บุ๋มหน้าหนูไม่ได้แต่งวันนี้หนูก็อยู่ชุดเนี้ยชุดเนี้ยแหละชุดเนี้ยชุดเนี่ย เนี่ยคือเกงเนี่ยหนูชุดไข่ชุดไม่ได้แบบฟอร์มนะหนูไม่ได้ขายแบบฟอร์ม <laughs> เดี๋ยวให้เซลล์มันมาเซลล์มันมาก็ต้องใส่เสื้อแบบฟอร์ม สวัสดีค่ะพี่บุ๋ค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากเลย เพราะว่า มันก็แบบฟอร์มแต่ว่าวันไหนเขาไม่มาสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ หนูไม่ได้แชร์ลิงก์ไปให้ใครเพราะว่าเดี๋ยวให้เขามาดูย้อนหลังเอา ให้เขามาดูย้อนหลังเอา <laughs> ให้ดูย้อนหลังเอานะคะ ของพี่บุใกล้ใกล้ถึงแล้วเนาะ เดี๋ยววันที่วันใกล้ๆถึงเดี๋ยวน้องจะไปปิดให้ ตอนนี้ยังไม่ปิด <laughs> วันที่พี่เหลือน้อยๆเดี๋ยวน้องจะไปปิดให้นะน้องสัญญา <laughs> น้องยังบิดเยอะ <laughs> วันที่เหลือน้อยเหลือน้อยๆลุ้นตอนนั้นอะลุ้นลุ้นแหล่ไม่ลุ้นแหล่ที่พี่จะครบครบถึงเส้นชัยน้องจะไปปิดให้ <laughs> น้องจะไปปิดให้นะคะ คุณได้ยินเสียงหรือเปล่าเนี่ย อ๋อหนูไปเบาเสียงไว้เอง ก็ยังไงก็ อย่าลืมนะคะอย่าลืมนะ ก็อีก4 นาทีประมาณ15 นาทีพี่บุจะไลฟ์ประมาณ15 นาทีแล้วหนูจะลง เพราะหนูจะตัดไปเป็นคลิป ขอบคุณมากค่ะแต่เดี๋ยวตอนว่าตอนเนี้ยของพี่ปุ๋ก็เหลือยังเหลือหลายอยู่น้องมันยังไม่อยากไปปิด เอาไปปิดตอนใกล้ๆไม่ค่อยมีเวลาค่ะพี่ปุ๋ขา คลิปก็ยังไม่ได้ทำเลยไม่มีเวลาทำเลยอ่ะไม่มีเวลาจริงๆเพราะมันเหนื่อย เวลาไปถ่ายนอกเวลาหยุดมันก็ทำงานบ้านมันก็จบแล้ว ก็เลยเอา แอบดูเพื่อนๆเอาละกัน แอบดูมั่งไม่ลงมั่งอะไรเงี้ยก็แอบดูเอา พี่ปู่ทานข้าวยัง <laughs> วันนี้ก็มีอะไรอ่ะก็มีไก่ไงช่วงเนี้ยก็เริ่ม <laughs> ลีน่า นี่อุตส่าห์แอบขึ้นนะลีน่านะพี่อุตส่าห์แอบขึ้นนะ แอบขึ้นนะเนี่ยบอกให้รู้ สวัสดีสวัสดีค่ะเอาพิซซ่าเอาน้องฟาร์มตือน้องฟาร์มตือขอบคุณนะคะน้องฟาร์มตือนะคะ ขอบคุณมากน้องฟาร์มตือนะคะ ขอบคุณสวัสดีค่ะพี่ปุ๋นนะคะสวัสดีกันนะคะ ก็มาทักทายกันนะคะ ไม่นานนะคะเดี๋ยวฝันก็จะลงแล้วนะคะ จะไลฟ์ไม่นาน ไลฟ์แค่พอให้ช่องเคลื่อนไหวเท่านั้นเองค่ะ ลองหัวใจพลังบอกให้พี่ปุ๋ว่าติดโคติดโคติดโคได้เลยค่ะติดโคได้เลยค่ะนะคะ ไงเลี้ยงขนมกันไปก่อนนะคะ ก็ อ่า <laughs> ตกใจคิดว่าติดโควิด <laughs> ตกใจหมดเลยไง ตกใจหมดเลยว่าติดโควิดใช่ไหม นึกว่าติดโควิดใช่ไหม เอาให้มาเห็นในไลฟ์สดกันมั่งเนาะเดี๋ยวจะลืมหนูซะ ไงห้ามลืมกันนะ ห้ามลืมกันนะถ้าลืมเมื่อไหร่นะจะแอบไปย่องที่บ้านเลย จุดประสงค์หัวใจพลังบอกให้ผ่านแล้ว <laughs> ผ่านแล้วเรียบร้อยใช่ไหมผ่านแล้วใช่ไหม ผ่านโพลแล้วเรียบร้อยนะคะ อีก5 นาทีเดี๋ยวฝันจะลงนะคะ5 นาทีฝันจะลง เพราะว่าจะไลฟ์กลับมาเป็นคลิปให้เพื่อนๆกลับมาดูด้วยมาชมด้วยนะคะ จะไลฟ์ไม่นานเอาแค่ให้พอแบบว่า ให้คิดถึงกันเยอะๆที่ร้องเพลงอะไรนะ โอมสิทธิอะไรนะ ท้าวเจริญศรีให้มีคนรักและเมตตาอะไรน่ะ ที่น้องสาวร้องฟังอ่ะ หนูชอบนะ เพลงเนี้ยอะไรนั่นน่ะที่เพลงเนี้ย ชอบอยู่ คาถาอะไรนะ ใช่ไหมเพลงนี้นะ ที่เพลงนี้นะ ใช่ไหมที่หนูชอบเพลงเนี้ย
ให้ลูกมีคนรักคนเมตตา
อืม
ให้ลูกโด่งดังกับเขา
เพลงเนี้ยเพราะ
ตามชื่อเสียงก้องฟ้า
ใช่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 
คนรัก
มา <laughs> เพลงเนี้ยเพราะน้องสาวร้องเพราะนะ เพลงจบเพลงจบก็คือลงกันนะเพลงจบก็คือลงลงเลยปิดคลิปเลย <laughs> ใช่
ชีวิตลูกแย่
ชีวิตลูกแม่
ได้มาวัดบ้านแค่
ต้องมาวัดบางแค วันนี้
วันนี้ พ่อกลวยช่วยลูก
พ่อกลวยช่วยลูกที อยากจะม
อยากจะมี
คนรัก
ชื่อเสียงเหมือนเขา
ไม่ติดลิขสิทธิ์เพลงนี้ไม่ติด มาหลายปี
ทำงานหลายปี
ยังบ่มีจะไป
ยังไม่พ้นจากความคนรั
บอกรั ลูกกำลังค่ะลูก
ช่วย
เจ้ากี่ไม้คะ
ความทุกข์ในใจลูก วอนพ่อกลวยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตา วาสนา โด่งดังกับเขาสัก
ค่ะขอบคุณนะคะ
ให้มีเงิน มี
ถ่ายจอได้เลย
ทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ ฝากชีวิตตัวลูก
เป็นสี
สา
สาวหนุนจะสี ให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนาชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมาย
ให้ตากูงามดังพระแม่ ให้แขนกูงามดังพระนารายณ์
ให้กูงามดังพระ
จันทราย
สาวเมืองสวรรค์ยังอยู่
บ่ได้ เมื่อเห็นหน้า
พี่เกษตรผสมผสานสวัสดีนะคะพี่เกษตรบอกว่าพี่ปุสวัสดีค่ะนะคะพี่เกษตรบอกว่าคุณวินสมรสวัสดีนะคะใส่พัดลมเป่าแน่นอนนะ
ให้คนรักคนเมตตา วาสนา โด่งดังกับเขาสัก
ถ่ายยัง
มีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็น
<laughs> มาแล้วจ้า บอกสีเอี่ยวกับพี่ปูสวัสดีค่ะนะคะบอกมาแล้วมาแล้วนะคะ
ให้ลูก
มีคนรัก
คนเมตตา
ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนาชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมาย
ให้แขนกูงามดังพระนารายณ์
ให้ชื่อกูงามดังพระ
จันทราย
สาวเมืองสวรรค์ยังอยู่
บ่ได้ เมื่อเห็นหน้า สาวเมืองสวรรค์
ยัง
อยู่บ่
ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เป็นกำลังใจให้ฝัน ฝันก็ขอลงนะคะ ลงเท่านี้แล้วจะตัดเป็นคลิปให้เพื่อนๆเข้ามาชม และอย่าลืมนะคะ อย่าลืมเข้ามาดูชมนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดถูกใจให้ฝันด้วยนะคะ จากสาวสุพรรณแฟมิลี่ขอบคุณพี่บุน้องเมสมอนน้องฟาร์มตือพี่เกษตรผสมผสานแล้วก็คุณสนอและเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมย้อนหลังรักนะทุกคนนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ